สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ สวัสดี น้องไข่มุกสวัสดีด้วยนะคะ เห็นกล้องน้องไข่มุกบอกหนูขอโชว์หน่อย ยีน่ารักจังเลย อันนี้รอพี่เฟดกลับมา จากแสดงนะคะ พี่เฟดไปแสดงช้างนะคะ อันนี้ก็สวัสดีใหญ่เลย เข้าสู่ช่วงบรรยากาศรู้สึกว่าจะเป็นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเต็มตัวแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูน้องไข่มุกนะคะ เดี๋ยวรอพี่เฟดกลับมา รู้สึกว่าจะแสดงเสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูอาการนางนะคะ ก็เป็นโรงช้างหลังใหม่นะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก ตอนนี้หญ้าแล้วก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำ ที่ไว้หญ้านะคะ เอาไว้ข้าง ใต้บ้านก่อนนะคะ สาวสวยของเราก็ไม่ได้ไปแสดงช้างนะคะ ก็ ยืนกินหญ้ารอพี่เฟดนะคะ ยืนกินหญ้ารอพี่เฟดกลับมานะคะ เฝ้าบ้านเนาะวันนี้ ดูมีแอบมอง มีแอบมองนะคะ พี่แฝดเมื่อไหร่จะมาเนาะไข่มุกคิดถึงจังเลย ขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ ลมแรงมากนะคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ตอนเช้าๆนี่หนาวมากเลยนะคะ เดินหาพี่แล้วนะคะ เดินหาพี่แล้ว เดี๋ยวดูพี่มาถึงนางจะมีอาการยังไงนะคะ ลมแรงมากนะคะ ดูจาก ต้นหญ้าที่ปลิวนะคะ ดูนะคะลมแรงมาก ร้องละ ร้องละ สงสัยได้กลิ่นพี่นะคะ สงสัยนางจะได้กลิ่นพี่ นู่นไง มาแล้ว มาเป็นคู่เลย มาแล้วสุดหล่อของเรานะคะ กลับจากทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอาการนางนะคะ ดูอาการนางนะคะ มาดูอาการนางนะคะ ร้องหาใหญ่เลย ร้องหาใหญ่เลยนะคะ มาแล้ว พี่มาทางนู้นละ อู้พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว เยอะเยอะ โอ้ย อันนี้เป็นอาการดีใจนะคะ ดีใจที่พี่มานะคะ ปกตินางก็จะร้องจะคางอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ที่เวลาพี่กลับมาจากแสดงนะคะ คิดถึงพี่มากนะคะ คิดถึงมากดูอู้น้ำตาไหลน้ำตาไหล น้ำตาไหลแล้วคิดถึง คิดถึงพี่เฝดนะคะ แม่นว่าล่ะ ดูข้างนี้ก็ไหลโอ้ยน้ำตาไหลสงสารลูกสาวแม่แต่เนาะดูมาอ่อนดูมาอ่อน ดูมาอ่อน มาอ่อน นี่เหา เหาเหาเหาไหนล่ะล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 ะ เดี๋ยวไปดูพี่เฟด เดี๋ยวไปดูพี่เฟดกันนะคะ พี่เฟดกลับจากทำงานนะคะวันนี้
ของเขามาแล้ว มันน่าเขายัง
เออเนาะเจ้าของไปเฮ็ดงานก็มีคนเฝ้าโรงสร้างให้ <laughs> ไม่วะเบิ่งนอนแนมไหม คู่อรินะคะ ทองแท่ง ทองคำตัวดำมาเลยนะคะวันนี้ <laughs> กำลังสิเรียนดิน
มาเลยไง
<laughs> มันไงได้ล่ะล่มบักยางแห้ง อ้าวเรียนดินแล้วโอ้ยไงไงไง เอาหญ้ามาด่วนเอาหญ้ามาด่วน เอาหญ้ามาด่วนเลย <laughs> เออ ลมแรงมากนะคะ กินน้ำแล้ว เอาเซ็ตบัดเทอนี้เออ เจ้าของโรงสร้างเขามาแล้วเด้ มาถึงบ้านก็กินหญ้านะคะ เพิ่มพลังนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายก็ไปแสดงอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้วันหยุดแขกเยอะไหมพ่อ
ยังไม่เท่าไหร่ครับ
แขกยังไม่เยอะนะคะ
หนึ่งโรงเรียนกันหนึ่งตัว
ฮะนักเรียน วันนี้นักเรียน ดูเจ้ากีวี กีวีก็ย่างวนแต่แทงอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวเจอลูกเตะ อันนี้มองอะไร โมโม มองอะไรคะ
นี่เรียนมีเหลือแค่
นะแก
ฮะ
กินหญ้ากินหญ้า อันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันปิยมหาราชนะคะ แต่วันนี้ก็แสดง2รอบนะคะ ไม่ได้แสดง3รอบ เพราะว่าแขกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ได้หญ้าแล้ว ได้หญ้าแล้วไม่สนใจพี่แล้ว ได้หญ้าแล้วนะคะ คุณปู่เอาหญ้าให้แล้ว อร่อย อร่อยเลย สาวสวยของเราวันนี้ เบิ่งโตไหม ไข่มุกจริงๆนะคะ ไข่มุกสมชื่อนะคะ
เรียบ ต้องพูดอะไร แค่ลองสิ
เชื่อหยอง
น้องขึ้นมาทำเหมือน
อะไรอะไรอะไร กินไปเลย กินไปเลย เดี๋ยววันหลังจะเอาไปเล่นกับอรไทยนะคะ ไข่มุก
อยู่ไกลกันแล้วครับผมไปหาเหล็ก
เดี๋ยวจะไปทักทายกับพี่อรไทยแล้วก็พี่น้ำเพชรหน่อยนะคะ ต้องรอควานเขาว่างก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ คุณพ่อเตื่อยก็ไปทำบ้านให้น้องพลอยทองอยู่นะคะ
อยู่ไกลกันแล้วมันเฮ็ดได้อยู่ เวลาว่าเฮ็ดได้
เมื่อกี้ก่อนพี่จะมานี่คางใหญ่เลย คางใหญ่เลยอ่ะสาวสวย พอได้หญ้าแล้วโอ้โหไม่สนใจถึงพี่เลย ไม่สนใจพี่แฝดเลย โอ้ยเหรียญดินอีกแล้วคุณ <laughs> มันไงมันไงเอ้ยทองคำเหรียญดิน
ไงง่องไงง่อง ทักทาย
เมื่อวาน แม่น้องเลือดรักมา บอกว่าทำไมไม่เอาไข่มุก ผสมพันธุ์ <laughs> เห็นตัวใหญ่นะคะ ไข่มุกนี่เพิ่งจะ6 ปีนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะผสมพันธุ์นะคะ แต่นางตัวใหญ่มากนะคะ กินเก่งเนาะ สิบ่ใหญ่เลยจะได้เบิ่งดากเพิ่นแม่ ดากใหญ่มากเลยไข่มุก ดูนี้ก็เป็นฝีมือนางวันแรกนะคะ ที่มาอยู่นะคะ หักเลยนะคะ แล้วคุณปู่จะขุดออกนะคะ จะขุดต่อออก สาวห้าวของเรานะคะ สาวห้าวประจำบ้านนะคะ อยู่กับผู้ชายเนาะ อยู่กับผู้ชายก็ต้องห้าวเหมือนผู้ชายนะคะ ลมแรงมาก <laughs> ยืนดูสายตาแม่ ลมแรงมากเลยนะคะ อาจจะเสียงลมดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ กินหญ้าสบายใจนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของพ่อของแม่นะคะ อยู่ในสายตาของพ่อของแม่ พ่อกับแม่ก็สบายใจนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่กับพ่อกับแม่ เขาจะอารมณ์ดีทุกเช้าเลยนะคะ หยอกกันทุกเช้าเลยน้องเฝด น้องไข่มุกก็ตีสามตีสี่ก็เคาะเสานะคะ เคาะเสาปลุกพ่อกับแม่นะคะ <laughs> ปีโป้มาอีกแล้ว ปีโป้มาอีกแล้ว เราจะมาป่วนไข่มุกอีก ค่ะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝด พลายทองคำ พลายทองแท่งด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ